เกิดเรื่องค่ะ เราตั้งใจจะซื้อโมฮยองอาจจะแบบมาเป็นเพื่อนโมด้วยอย่างนี้ค่ะ แต่ว่า โม กลัวโมฮยองและเกลียดโมฮยองมากเลย
ยังอย่าไปพูดอย่างนั้น
ทำไมอ่ะ
เขายังไม่ได้เกลียดนี่ไงเขามาใกล้ๆยังมาดมแม่ว่าโอเคน้องพิมพ์นึกว่าเขาอะไม่ชอบโมฮยองแต่แม่ว่าโอเคเพราะว่า
คือเพราะว่า ไม่เหมือนเขา
เขาทำอะไรบ้างฮะ
ห่วงเจ้าของคือ
เขามา เขาห่วงน้องพิมพ์
วันแรก
ดูจิดูจิดูจิ
ที่มาเนี่ยคือโมจิอะเล่าโมจิก่อนก็ได้ค่ะโมจิไม่เคยมีปากเสียงเลยตอนกลางวันนะคะ แบบไม่เคยขู่หรือเห่าอะไรอย่างนี้พอโมฮยองมานะคะ ตอนนั้นโมฮยองมันมาใกล้ๆกรงโมจิมาดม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 โมจิขู่แบบ
เฮ้ยจิมีอารมณ์นี้ด้วยเหรอ
มีจริงๆอ่ะ
แต่ว่า
มีจริงๆมีจริง
โมเขาก็ไม่ค่อยนะมีนิดหน่อยแบบเหมือนห่วงน้องพิมพ์แต่ตอนโมเน่จำได้ป่ะ
ๆมีแค่แบบว่าคือเพราะว่า คือเห่ายับเลย
เห่างับกันแบบงับฟัดกันแบบตีกันเลยอ่ะ
งับแบบว่าวิ่งไล่ตะปบกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าถ้าโมฮยองใกล้โมได้แล้วเงี้ยค่ะ แล้วเราปล่อยอะโมฮยองจะโดนโมทำร้ายหรือโมฮยองจะไปทำร้ายโมหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยนะคะเนี่ย
แม่ว่าน่าจะโอเคนะเพราะว่าตอนนี้โมเขาก็โตขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสังเกตเวลาเขาเดินผ่านเขาไม่มีเห่านอกจากบางทีแบบเขาอยากเขาจะอ้อนเนี่ยเหมือนกับถ้าแม่เดินผ่านนะแล้วแม่จับหัวโมยอง
ไม่เอา
โมเขานั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาจะ
โมเขาก็จะวิ่ง
หมอบหัวทันทีเหมือนกับว่าจับหนูด้วยอย่างเงี้ย
อ้าวโม่ไปอยู่ในกรงเฉยเลยทำไมงอนเหรอ
โมกินน้ำไม่ปกติมันก็กินน้ำเข้ามากินน้ำอยู่บ่อย
เขากินน้ำบ่อยโมโม่อ่ะ ไอเบาะอันเนี้ยนะแม่ไปดูมาแล้วแม่ซื้อมาด้วยราคา400
มันจะวิ่งกระโดดเลยกระโดดเลยกระโดดเลย
บาทดีมากเลยเนี่ย
ดีมาก
โมชอบมาก แต่อันเนี้ยอันนี้ซื้อมาก่อนดูสิอันนี้อันละ120 บาท สมราคาไหม
โอ้ย120แค่มันก็ซื้อมาได้
ในรูปมันดูดีมากตอนมันถ่ายรูปมานะสวยงามดูสิไม่ได้เป็นทรงเป็นอะไรเลยแล้วโมยองนอนก็แบบมันแปะติดพื้นไปเลยโมหาแม่มา
โมฮยอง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 วิ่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 ง
แม่โมเขามาหา
run run วิ่งวิ่งวิ่งต้องพูดภาษาอังกฤษกับเขานะคะเนี่ย
จิเรียกแล้วจิ
เอ้ยเนี่ยเห็นไหมคะเขาจะวิ่งแบบนี้ค่ะ เห็นไหมเหมือนตุ๊กตาใส่ถ่านเลย
เขาวิ่งแบบกระโดดกระโดดไงโอ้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 
เหมือนตุ๊กตาใส่ถ่านเลยค่ะ เนี่ยวิ่งแบบหางกระดิกนิดนึงเหมือนตุ๊กตาใส่ถ่าน สม่ำเสมอมาก
ตลกจังเลยอ่ะไม่กินโจ้เลยอ่ะ
บอกแล้วเขา
นี่เอารองเท้าออกไปรองเท้าใคร
วิ่งรองเท้าใส่ค่ะ
รองเท้าแม่
นี่เหมือนเขาจะชอบอันนี้นะคะเนี่ยอันสีเขียวค่ะ
เออเขาชอบสีเขียวแคมูล
จริงเหรอ
ไม่คือที่ฟาร์มบอกมาว่า
มันกัดถนัดปากว่ามันกัดถนัดนะ
ไม่มันเป็นรูปทุเรียนอ่ะเขาชอบทุเรียนมั้ง
ที่ฟาร์มเขาบอกมาว่า
เฮ้ย
ไม่ใช่ที่ฟาร์มเขาบอกมาว่าน้องชอบตุ๊กตานิ่มๆเราก็เลยเลือกที่จะให้อันนี้ก่อนนะคะแล้วมันบางด้วยมันเขาจะ
ทำไมอะคะ พิมโมเขาไปอยู่ข้างๆ
กัดถนัดหรือเปล่าโอ้มองมานี่เร็ว
อ่ะมาเล่นกับโม่หน่อย อ่ะโม่มาดูน้องหน่อย
เฮ้ยมีเสียงแล้ว
เหรอ
เหมือนตอนเล่นอย่างนี้ค่ะ ใช่ไหม แล้วช่วยฉันพาไปหน่อย
ว้าย มันกระโด
มันกระโดด
ด อุ้มน้องมาเร็วมึนเลยมึนเลยเจ็บหรือเปล่าก็ไม่รู้น่ะ
อุ้ยเจ็บไหมเนี่ย
โอ้น้องก่อน
โห
มึนเลยนะน่ะถอยกรูดเลยอ่ะ
เหมือนแบบว่าเขายังไม่แข็งแรงไงคะพอเขากระโดดลงมาแล้วมันไม่เหมือนหมาใหญ่ที่แบบว่ากระโดดลงไปแล้วปุ๊บก็วิ่งได้เลยหรือว่ากระโดดแล้วมัน ส่งตัวได้แต่นี่กระโดดปุ๊บไปแล้วเขาม้วนหน้าเสียหลักเนี้ยค่ะหัวก็เลยโดนพื้นใช่ไหมหายเลยเนี่ยดูเหมือนโมฮยองนะคะขนจะหนานุ่มมากใช่ไหมคะขนนุ่มจริงแต่มันไม่ได้หนานะคะ เวลาแหวกไปอย่างเงี้ยแหวกไปตรงไหนมันก็จะเจอขนเนื้อสีแดงเงี้ยค่ะเห็นไหมคะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนี่ยยิ่งตรงหัวเห็นชัดเลยเห็นไหมคะเหมือนแบบว่าคนผมบางเงี้ยค่ะเห็นไหมคะ
นี่
อืม
มาเร็วมานี่มาเร็วมานี่มาโมยอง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 เหมือนตอนนี้ค่ะตัวหนูเนี่ยเป็นของเล่นที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วค่ะเนี่ย
ใช่บางทีเขาไม่อยากเล่นของเล่นเขาอยากเล่นกับคน
ทั้งแขนทั้งขาทั้งผมอยากเล่นกับคุณ เขากัดไม่เจ็บเลยนะคะแบบว่าเหมือนแบบว่าไม่ใช่เพราะไม่มีแรงนะคะแต่ว่าเหมือนแบบว่าเขาตั้งใจที่จะแง้มเล่นๆเฉยๆอะค่ะ โมยองโมยองมาเลย
แต่เอาไหม
เอาค่ะโมยองโมยอง ปิ้ว ปู โอ้กัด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  อย่ากัดพี่สิกัดอันนี้เอาไหนเอาชิ้นไหนเลือก เอาอันนี้โอเคเอามาอันนี้เล่นอันนี้
ก็สรุปว่าโมฮยองนะเลี้ยงง่ายกว่าทุกๆตัว
เดย์ 2ผ่านไปด้วยดี
เลี้ยง ถ้าเทียบกับโมเน่ก็เลี้ยงง่ายกว่ามากถ้าเกิดเทียบกับโมกะจิก็อาจจะใกล้เคียงหรืออาจจะง่ายกว่าด้วยหน่อยหนึ่งเพราะว่า
นิดเดียวเพราะว่า
เขาฉี
เขาฉี่ลง่ถาดอึลงถาดแต่ว่าอึเขาต้องอึในแพมเขาอึในแพมเพิร์ส
ลงถาด เขาอึในแผ่นข้างนอกนะแต่ว่าก็ไม่เละเทะอะคือเหมือนกับว่าเขาจะเป็นตำแหน่งเดิมๆ
เขาไม่อึในถาด ใช่คือเขาใช้จำตำแหน่งเอา
อย่างฉี่ เขาก็จะไปเดินขึ้นไปฉี่บนแผ่นเลยตั้งแต่วันแรกยังแม่นยำอยู่นะฉี่เดี๋ยวดูอย่าเพิ่งไปชม
เคยที่ ปิดหน้า
โอเคงั้นเดี๋ยวรอดูวันต่อไปคิดว่าน่าจะโอเคนะไม่มีปัญหาอะไรค่ะบ๊ายบายโมยองบ๊ายบาย
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย